ค่ะดิฉันนิวนะคะ วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องประจำเดือนมาไม่ปกติให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ดิฉันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกติก็คือจากหนึ่งเดือนลำเป็นสองเดือนนะคะ หรือกระทั่งมาไม่มาเลยนะคะหนึ่งปีทำให้ดิฉันรู้สึกหงุดหงิดนอนไม่หลับนะคะฝ้าขึ้นเป็นปื้ดเลยนะคะ จนได้ไปปรึกษาหมอนะคะปรึกษาหมอก็หายเป็นพักๆแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม คือผู้หญิงเรานะคะต้องอยากสวย แต่วันนี้ดิฉันมาค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ AsinPearl นะคะ ดิฉันกินไปแค่สองกล่องนะคะ ตอบโจทย์ให้กับชีวิตว่าดิฉันดูประจำเดือนมาปกตินะคะ ผิวพรรณดีขึ้นนะคะ วันนี้ดิฉันเมื่อก่อน ไม่ชอบยิ้มนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ยิ้มได้ด้วย AsinPearl นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆหรือใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้เลยค่ะตอบโจทย์ให้กับชีวิตนะคะ ผิวพรรณดีสุขภาพดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ตัวนี้เลยค่ะ AsinPearl ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ